สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อยู่ในช่วงรีวิวขนมค่ะ
ใช่ครับวันนี้อยู่กับช่อง BBo oo rajin เหมือนเดิมนะครับวันนี้มา
<coughs> ช่องบูเลย
EP 2กับการรีวิวขนม
แต่ขนมวันนี้จะเป็นเวแบบว่า ขนมย้อนวัยเหมือนเดิมนะคะ ย้อนวัยเหมือนเดิม ลองมาดูหน้าตาขนมก่อน
ใช่
ย้อนวัยไหมเออทุกคนดูหน้าตาแต่ละอัน อันนี้ไม่ย้อนวัย
อันนี้ใหม่แล้ว
อันนี้ใหม่โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองมา
ย้อนวัยแต่แพ็กเกจจิ้งเขาจะ ใหม่ โฉมเป็นหน้าตาโฉมใหม่
แต่บางอันก็ยังเหมือนเดิมอยู่บางอันน่ะ
โอเคมาเรามาเริ่มกันเลยพี่ชายมาที่ชิ้นแรกค่ะ เป็นตัวนี้ เป็นไอที่มันมีจิ้มช็อกโกแลตมาก่อนน่ะ ชอบมากนะ อร่อย อันนี้เดี๋ยวนี้ไว้ก่อนให้ตากล้อง
ครับ
มาที่ชิ้นแรกเป็นตัวนี้นะคะน้องขอนข้าววันนี้เรามี
แขกรับเชิญ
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 พิเศษ
ลองกินลองจิ้มกินนะลองจิ้มกิน
เนี่ยจิ้มเงี้ยจิ้มเงี้ย
ว้าย
ฉันทันตอนราคา2
ไม่เป็นไร
บาท
นั่นก็ทาน2 บาท
ฉันกินเมื่อ10 ปีที่แล้ว ล่าสุดอะ
จิ้มจิ้มจิ้ม
นาน นานมากเลย
จิ้มอันนี้
เป็นไงบ้าง
อุ้ย
อร่อยนะแล้วก็ขนมเนี้ย ไอ้เจงอะ ไอ้อันเนี้ยไอ้ตัว ขนมตรงเนี้ยมันจะหมดก่อน ตรงนี้แล้วเราก็
ใช่ ใช้นิ้วปาด
ใช่ใช้นิ้วใช่
อ๋ออันนี้มันเดิมผ่อนข้าวอร่อยไหม
มันหมดเร็วมากเลย
นะ
คะ นะ อันต่อไปจะเป็นตัวนี้ค่ะ ไปเร็วเลยนะ ตัวนี้ตะกล้อง
ขนมกุ้งขนมกุ้ง
ดุ่มมา อ่ะหยิบกันเลยค่ะ หยิบชิมของข้าวหยิบชิม
ขนมกุ้งขนมกุ้ง
โอ้โห ไม่ใหญ่เลยตะกล้องอ่ะ
ฉันชอบอมไว้ก่อน
อร่อย
รสชาติเหมือนเดิมเลยอร่อยเหมือนเดิมเลย
อร่อย
ถูก2 บาทเหมือนกันเมื่อก่อน
ใช่ ซื้อตอนเลิกโรงเรียน
ให้ตากล้องชิม
ซื้อตอนเลิกโรงเรียนเมื่อก่อน
อันนี้อร่อยอร่อยเดี๋ยวเราไปกินต่อ เดี๋ยวจะรีวิวเป็นชิ้นนะต่อไปเป็นตัวนี้
อร่อยรสชาติยังไงก็ต้องอร่อย
รสชาติเหรอคะคล้ายๆกับไอ้นั่นอะ พูดชื่อได้ไหม
ไม่ได้
ที่มันเป็นโกแก่ปะที่เป็นรสแบบบาร์บีคิวอะไรพวกนั้นอะใช่
ใช่
รสชาติแบบนั้นเลย ต่อไปเราไปกันที่ขนม เขาเรียกว่าขนมอะไรนะพี่สตัง
ขนมหิน
ขนมหินขนมหิน ขนมหินหิน
เอาไปแกล้งเพื่อนเมื่อก่อนว่ากู
มากินหินนะ
กินหินได้กินหินได้
ไทอินค่ะ
เหมือนเดิมเลยหน้าตาเหมือนเดิม
คนละชิ้นครับเอากล้องมาน้องขวัญข้าวมา จะไปกินหินสีฟ้าค่ะ ช็อกโกแลต
อร่อยนะถ้าไอตัวนี้ถ้ายิ่งแช่เย็นอ่ะ
โอเค อุ้ยอร่อย
ถ้ายิ่งแช่เย็นอ่ะ
มาหยิบดูกัน
ถ้ายิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยนะ
ขวัญข้าวหยิบ อร่อยค่ะ เอาไว้ตรงนี้นะ
ยี่กะโมขนาด
ช็อกโกแลตจริง
อร่อยอร่อยอร่อย
ผมไปแล้วอันนี้เอาไว้ตอนท้าย ไปแล้ว แล้วก็
แต่ตัวนี้ต่อมันเนี่ย
มาตัวนี้ก็ได้เป็นชั้นๆเนี่ย
อันนี้ฉันไม่รู้ชื่ออันนี้ฉันยังไม่เคยกิน
ฉันก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะเป็นแผ่นๆอะแผ่นๆเส้นๆแกะเลยพี่ตัง
เหมือนประทัดอะ ไม่เคยกินเหมือนกันตัวนี้ ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรเหมือนกันก็รอลุ้นหรือว่า เฮ้ย บ๊วยหรือเปล่า
ติดหน้าน้องไหมอ่ะ
มันจะเป็นออกมาประมาณนี้
ใช่มันออกมาเป็นแผ่นๆนะให้ขอนข้างอ่ะ
ชิ้นเดียว บ๊วยเปล่า ไม่ใช่
มันเป็นยังไง
อธิบายไม่ถูก
ไม่ได้กินนานได้ไงประเด็นอ่ะ
เหมือนกินยาเลยไหม
<laughs> เหมือนกินยาออกบ๊วยๆหน่อยออกเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวๆไหมรสชาติเป็นไงคะ
ทำไมทำหน้าตาอย่างไรลูก
รสชาติเป็นไงคะ อร่อยไหม <laughs> ฮะอร่อยไหมคะ
เปรี้ยว
เด็กไม่โกหกนะคะเปรี้ยวใช่อย่างที่เราบอกเมื่อกี้เปรี้ยวตอนท้าย
ก็มันรสชาติคล้ายๆบ๊วยแหละ
ไปนั่งบ้าง ได้
ขนมขี้แมว
กิมจ้อ ผลไม้อัดแห้ง5 รสอยู่ในนี้ ก็คือคุณจะได้แบบ คือเม็ดหนึ่งเนี่ยคือทั้ง5 รสก็คือรวมมันอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
ที่โรงเรียนมีขายไหมคะอันนี้ ไม่มี
ไม่น่ามีแล้วแหละสมัยเนี้ย
นะครับ เขาเรียกว่าขนมขี้แมวเอาไหมลองชิมสิเหมือนขี้แมวไหม เอากิน ชอบอมเล่นตอนเรียน
จริงต้องมันต้องอมไว้หน่อยเนาะ
ไม่รู้ว่าอร่อยยังไงแต่ว่ากลิ่นมัน
นี่
<laughs> มันได้กลิ่นมันดี
ดูกลิ่นอะ เด็กไม่โกหกรสชาติเป็นไงคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวอีกแล้ว
เยอะอีกแล้ว
เปรี้ยวอีกแล้วแต่ว่าอร่อยไหมหรือว่าอันเมื่อกี้กับอันนี้อันไหนอร่อยกว่ากัน
ตอนนั้นจะเอากระปุกเล็กนิดเดียวเนาะแล้วอันแรก2 บาทบาท2 บาทนี่แหละ
มันกินยา
นี่ใครเคยกินมั่งละลายในปาก
ขนมกระดาษ
ขนมกระดาษขนมกระดาษ
เคยกินกระดาษไหม
เมื่อก่อนเรียก
เคยกินขนมกระดาษไหมคะ
เขาแตะไว้ในลิ้นน่ะ
นี่
เย็นเอาไว้น้อง
อันนี้เป็นรส
เราจะมากินกระดาษกัน
เมื่อก่อนนะครับผมอยู่ในโรงเรียนโดนสั่งห้ามขาย <laughs> ขนมนี้
ทำไมอ่ะ
เขากลัวนักเรียนไงลอกไง ก่อนแล้ว
มันจะละลายในปากครับ จะมีกลิ่นตามแพ็กเกจเลยอันนี้ก็สีชมพู
รสชาติ สดชื่นหอม
สีชมพูจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็ สีม่วงแล้วก็จะเป็นองุ่น
เย็นๆด้วยเย็นๆด้วย
เย็นๆอร่อย
เย็นๆนิดนึง
อร่อยนะอันนี้อร่อย
อร่อยอยากชิมอีกสีอะค่ะอยากชิมอีกสีอะ
เย็นๆนิดนึง
อร่อยไหมคะเอาอีกสีไหม
รสสีม่วงอร่อยไหมคะขอนข้าว
ไม่อร่อยไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาหรอมันเย็นๆ
เอาชิมเอาชิม
มันกระดาษเนาะ
นะเนาะมันเป็นขนมกระดาษนะแต่มันกินได้นะคะ
ขนมคนเฒ่าอ่ะน้อง
อร่อยก็อร่อย
อันนี้มีหลอดมันมีหลอดให้
มีหลอดเอาไปก่อน
ใช่จะถือชนการทำแบบถือเด็กนักเรียนถือ
เอาไอ้เอาผงมันตบๆลงไปหน่อยไหมโอเค
เดี๋ยวมันกลิ่นเดียวกันไหมเนี่ย
คนละกลิ่นนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุ้นไปใครได้กินอะไรก็รีวิวตามนั้น ไปค่ะบายบายค่ะ
คนละกลิ่นจริงด้วย
อันนี้ดูดนะคะแต่ระวังสำลักนะ ดูดขึ้นแต่ระวังสำลักอาเชียชนก่อน
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
ช
จอด
น ดูดระวังนะ
ลองดูลองดูดู มาที่คนแรก
อันนี้เป็นเลมอนครับ
เลมอนครับอันนี้เป็นรสอะไรครับ
ไม่รู้ชื่อ
โอเคยังอยู่ในใจอันนี้เป็นรสอะไรคะลองชิมดูสิ สตรอเบอรี่
ของเธอรสอะไร
สรุปแล้วคนนี้ได้ชุดอะไรเปรี้ยวเหรอ
มันคือลูกอะไรไม่รู้อ่ะ ดูเนี่ยฉันก็นึกชื่อไม่ออกเหมือนกันอ่ะ
น่าจะจำเนี้ยแหละแต่ว่านึกไม่ออกเหมือนกัน วิตามินไหม วิตามินรสส้ม
วิตามินรสส้มที่แข่งกับ นมเม็ดอ่ะแต่นี้เป็นแพ็กเกจส้ม
ให้มันมีแบบนมเม็ดด้วยนะ
วิธีแกะนะครับ
เหมือนกินยาเลย
อ้าว หัวใจ
หัวใจด้วย
อุ้ยแพ็กเกจเป็นรูปหัวใจเป็น ทางแทนความรัก
นะทุกคนอ้าม
เม็ดส้มอัดแน่นเลย
เปรี้ยวๆอร่อยเนาะหวานๆใช่ไหมคะของข้าว
กินเพลินๆอันนี้ตากล้อง
ลองกัดดู ได้อันนี้มันคุมได้คนเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้
เอาให้น้องไหม
มันเปรี้ยวนะพี่มีตัวเนี้ย
กินไหม
มันเปรี้ยวซ่ามากนะ
โอเคเปรี้ยวซ่าเดี๋ยวพวก
เปรี้ยวซ่าชอบใช่ไหมคะอันนี้น้องขวัญเอาไปเองเลยนะ มันจะมีผงด้วยทุกคนอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะรีวิวของก่อนข้างในจะเป็นมีผง
เมื่อก่อนฮิตมากเลยตอนเนี้ย
ใช่มันจะมีสีเขียวสีแดงสีชมพู
ใช่มีหลายสีอย่างเงี้ย
ให้น้อง
จิ้มแล้วก็อันนี้เลยค่ะ
ลงท้ายก็ได้เพราะเดี๋ยวกินขนมต่อเลยเอ้าให้น้องเลยเหรอ
ไปเลย
ไปเลยเหรอ
รีวิวรสชาติด้วยนะคะถ้าอมแล้ว ยังไงบ้างเปรี้ยวไหม
มากไหมเปรี้ยวมากไหม แล้วก็จิ้มหนูก็จิ้มมันท่อนนี้มันจะหวานหวาน
ถือไปเลย หนูถือจิ้มทางซองเลย
โอเค อร่อยไหมคะเดี๋ยวหนูเอาไปกินต่อที่บ้านนะ โอเคแล้วต่อไปเป็นเหรียญ
ต่อไปจะเป็นชุบ
โอ้โห
ช็อกโกแลตเหรียญครับ แกะสิ
อันนี้อันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ปกติจะเป็นอันเล็กเนาะ
ใช่
อันละ1 บาทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันแบบเราแบบว่ามันแบ่งได้แต่ว่าอันนี้มันใหญ่สะใจเดียว
โอ้โหเออ แต่อันนี้มันอันนี้นิดนึง
อันนี้เรา เป็นอะไรแล้วล่ะ
อะไร
เราออกจากตู้เย็นมานะ ดึงดึงดึงหักแบ่งแบ่งแบ่งกัน
หัก
หักไปเออ
ช็อกโกแลตหวานในราคาย่อมเยาในยุคสมัยก่อน
หักให้น้องมันด้วย
กินแช่เย็นนะอร่อยมาก
อ่ะบีบีบี
บีบีบีภาษาเหนือเรียกบี อ่า
อ่า อันนี้หมดเลย
โอเคโอเค แบบนี้ค่ะ
อันนี้มันละลาย
มันละลายแล้วใช่มันเริ่มละลายแล้วที่จริงแล้วมันจะแข็งกรอบกว่านี้ให้ออกมาจากตู้เย็นอะเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อร่อยไหมคะขวัญข้าว อร่อย
ช็อกโกแลตยุคเก่าไปแล้วตามด้วยช็อกโกแลตยุคใหม
ยุคปัจจุบัน่ อ่ะ
ช็อกโกแลตดูไบ
ดูไบ
เอ้ยอ้าวไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดู เขาจะข้างในจะเป็นแพ็กเกจอย่างนี้อีกทีหนึ่งอุ้ย มันละลายนะครับ
อะ ละลายอันนี้แบบ
ดูไบแบบ
ดูไบแบบมินิมอล แค่เด็กพิมพ์
ก็อย่างว่าแหละ ตรงนี้อากาศมัน
เธอ อากาศมันร้อนนะครับ นี่ช็อกโกแลตดูไบ ชิมก่อน
บะบีก็ยังไง บะบีกับผักต่อค่ะละ มาเอา
เขาทำเลียนแบบแบบ
อืม อืม
กรอบๆมันเหมือนไม่มีอยู่ข้างในอ่ะของข้าวเป็นไงช็อกโกแลตดูไบข้างในมันจะมีแบบ เป็นไงคะตาลอยเลย
ใครดีน้อง
ก็ถือว่า ติดหวาน
หวานใช่หวานกว่าเมื่อกี้อีกนะ
อืม ใช่
จะบอกว่าหวานกว่าไอ้เมื่อกี้แล้วก็ที่เรายังไม่ได้กินก็ หมากฝรั่ง
ไม่ได้กินนานมากหมากฝรั่งพอโตขึ้นแล้วเราจะไม่ค่อยกินหมากฝรั่งกันเลยครับใครเอาสีไหนหยิบเลยครับ ใครเอาสีไหน
อัน นี้ของตานกแก้ว
ตาสีไหน
นกแก้วที่ไม่ใช่
ไม่ใช่สบู่
มาเชียร์กันหน่อย
<laughs>
น้ำดา
อันนี้เป็นหมาฝรั่งนะครับไม่ใช่สบู่
ชนอ้าวแกะดูสิ
แกะ
พอแกะเสร็จแล้วเราจะชอบความที่มันห่ออีกทีนึงแล้วก็มันก็จะเป็นคลื่น
นี่เมื่อก่อนเนี่ยเขาแก่เนี่ยเขาต้องแกะอย่างนี้เนี่ย
เขาทำแบบเดิมเลยเนาะ
เห็นไหม แกะมาดูข้างในอย่างนี้
คนนี้ได้รูปนี้อ่ะน้องขวัญหนูต้องดูว่าหนูได้รูปอะไรด้วยนะอ่ะพี่บีล่ะคะ
เออ
อ๋อมาดูมันเป็นตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ใช่
แล้วก็เคี้ยวไปเลย
ดูให้น้องแกะได้ไหม
แกะให้ไหม ลองแกะให้มา
อันนี้เป็นหมากฝรั่งนะขวัญข้าวอยากกินเคี้ยวแล้วก็อย่าลืมคายนะคะ ถ้าแบบหมดหวานแล้วก็รีบคายทิ้งเลย
ใช่ให้มันหมดหวานเราก็รีบขายครับอันนี้ หวานเร็วแล้วก็จางเร็วเหมือนกันเมื่อก่อนชิ้นละ1 บาท2 ชิ้น 1หรือว่า1 บาทนี่แหละ
สองชิ้นละ1 บาทวะ
อันนี้เป็นตัวสีเหลือง ตัวสีเหลือง
พี่แกะพี่หน่อย อันนี้เคี้ยวแล้วก็ถ้ามันหมดหวานแล้วหนูก็คายทิ้งเลยนะเป็นหมากฝรั่งมันไม่ใช่ขนมห้ามกลืนนะคะ ขวัญอมไปทั้งหมดเลยแล้วก็เคี้ยวให้มันเป็นเหนียวเหนียวแล้วพอมันหมดหวานหนูก็คายทิ้งเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกินขนมที่เหลือกันต่อข้างใน
ใช่แล้วครับ วันนี้ให้อะไรเป็น the best อ่ะของคนทุกคนแต่ละหนึ่งอย่าง
ค่ะเริ่มกันที่พี่สตังค์ก่อนเลยค่ะ
ไม่ขนมตัวนี้
โอเคอันนี้เรามาเวของสตังค์
ใช่ครับ
น้องขวัญข้าวให้อะไรเป็นอันดับที่หนึ่งคะอร่อยที่สุด
อันไหนอร่อยที่สุดไหนชี้ให้ดูหน่อย ตัวไหนตัวนี้เหรอ
อันนี้ เอาไปเลยถือไปเลย
พี่บี
น้องพี่บีให้ตัวนี้เหมือนเดิมในดวงใจจริงๆ ชอบทำอย่างนี้ แล้วก็ แอค
แบดแบดแบดเลยแบดเลย
ตากล้องให้อะไรครับ
ตากล้องเหรอคะ ตากล้องน่าจะให้ ตัวนี้ เพราะมันแปลกดี
อืมถังขยะ
texture ใช่ป่ะ texture มันแปลกดีอะค่ะ ด้วยความที่รูปลักษณ์ body มันแบบ feel หินหินใช่ไหมแล้วมันก็หวานอะไรอย่างเงี้ย
อืมเอาไว้แกล้งเพื่อนเมื่อก่อนไง
ใช่ ของเราก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ไปค่ะวันนี้รีวิวขนมแบบ
ฉบับรวดเร็ว
ฉบับนี้ <laughs> จบไปแล้วค่ะแล้วเราจะมาดูกันว่าเราจะไปรีวิวอะไรอีกขนมนี่แหละ
ใช่ ใช่
ขนมแบบที่ไม่เคยเห็น
เข้า ใช่ที่สมัยเป็นของสมัยเมื่อก่อนนะ ถ้าอยาก
เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นขนมอะไรขนมโบราณหรือขนมอะไรเดี๋ยวเราจะค่อยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ครับ
งั้นเรามาปิดคลิป มาค่ะคนสวยมาปิดคลิปหน่อยจะบอกว่าหมากฝรั่งเริ่มไอ้นั่นละ ละลายอ่ะ
ใช่
อย่าลืมไปคายทิ้งไปคายทิ้งยัง โอเค
ขายแล้ว
เอาสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแบบบ๊ายบายไปแล้วนะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ดูที่กล้องด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ